กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับพี่วาฟูอีกแล้วนะครับ และวันนี้ก็อยู่กันในรายการซับเอาอะไรมาให้พี่ดูนี่มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์เล่นสักหน่อยละกันมีเอฟเฟกต์อ่ะ โอเคก็รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่เรานั้นจะมาดูคลิป supporter นะครับว่าส่งอะไรมาบ้างมีอะไรน่าดูหรือไม่มีอะไรดูหรือแบบมันจะฮาหรือไม่ฮาก็เราก็จะดูกันในคลิปนี้ ส่วนมากก็จะเป็นแบบไม่ฮาซะเท่าไหร่นะครับนะโอเคก็อย่าลืมนะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมสมัครสมาชิก support ช่องกันด้วยนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูคลิปแรกกันเลยนะครับไป เมื่อไปงานศพแต่เจ้าภาพอาจจะจุดธูปเทียนปิดพัดลมหน่อยหนูอ่ะกูต้องไปปิดตัวไหนก่อนเอ่ยอ๋อ อ่าฮะปิดพัดลมหน่อยหนูอ๋อ อ๋อพี่กดสวิตช์มันเยอะเกินไม่รู้ว่าจะไปปิดตรงไหน ก็ไม่ใช้คนในวัดแล้วปะโท อ่าฮะอันนี้อะไรมาฮะคลิปต่อมา อ๋อตีไม่โดนตีไม่โดนอู้ดังไป ประมาณนี้ <laughs> วืดวืดวืด โอ้ยโอ้ย เฮ้ยทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะวืดวืด นี่ <laughs> เอาเรื่องครับโอ้โหดึงกับหงายคุณแม่เป็นอะไรไหมเนี่ยฮะ เมื่อกี้นี่โฟกัสผิดจุดนะครับไหนดูซิคลิปนี้ฮะ
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
สูบพอร์ตในนี้ไม่ได้นะคะ
สูบพอร์ตในนี้ไม่ได้
อย่าสูบพอร์ตในร้านนะคะ
อ่ะฮะ คือเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อกี้นี้คิดว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่ไหนได้เป็นไอ้ที่ฉีด
นี่ติดหนักขนาดนี้เลยเหรอคะถึงขั้นต้องร้องไห้ฟูมฟายน้ำหูน้ำตาไหลเลยเนี่ย
หอบ <laughs>
โอ้โห
เอา <laughs> ยังอีกเจ๊ ยังเอาไปให้เอาไปช่วยน้องเขาอีกตายแล้วมั้งน่ะอ่าฮะเป็นที่ดูดฝุ่นนะฮะ อันนี้เปิดเครื่องดูดฝุ่นไว้ครับโอ้เปิดวิดีโอ อ่าฮะแล้วก็ถอดปลั๊ก อ่าฮะ
Yo, Top, I'm going to sleep, all right? Yeah.
อ่า <laughs>
There's no way.
จะเปิด30 นาทีต่อมา
Topper, what are you doing?
<laughs> เครื่องมันไม่ดูดแต่เพื่อนทำยังไงล่ะแต่เครื่องมันทำงานอยู่
Top.
<laughs> เรียบร้อยฮะเอาเรื่อง very good ได้อยู่ได้อยู่ นักเรียนมาเราดีใจนักเรียนกลับไปใครเก็บเต็นท์อ้าว อ่าฮะ
นักเรียนมาเราดีใจนักเรียนจากไปใครเก็บเต็นท์
<laughs> อ๋อเป็นคล้ายๆครูฝึกอ๋อครูฝึกรอดออะไรประมาณนี้แต่ตอนที่พี่ไปเข้าค่ายนะคืออยู่ในผัดสุดท้ายก็คือเข้ามาฝึกสุดท้ายนะครับเก็บเต็นท์ไอ้เหี้ยหรือเต็นท์หรือเต็นท์หรือไอ้ที่กันลมหรือเหี้ยอะไรเนี่ย รอดอครับเก็บ ใครเป็นผัดสุดท้ายกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์นะที่จะได้เก็บช่วยครูฝึกอ่ะอะไรเอ่ย ครีมอ๋อ ไอครีมแล้วก็ไอ้อ้าว อ๋อ อ๋อเครื่องแบบอัตโนมัติอ่ะเอา <laughs> ผมอยากจะถามพี่ว่า เพื่ออะไรครับพี่ชิบหายละหมอปลาทุบท่อประปาแตกอ่ะ อ่ะฮะ
มึงจะร้องทำหาแล้วไม่ได้คอนเสิร์ต
อ่ะ
พอแล้วไอ้หัวล้าน
แม่งกินข้าวท้องตัว มันน่าจะเป็นผีผลักจากผีโคโยตี้อะ พวกหนูต้องฝึกเต้นไม่ใช่เหรอจำท่าเขาได้นะ
แต่ก็สนุกแหละคลิปนี้โอเค very good เรียบร้อยเฮ้ยเอาใหม่ดิอย่าบอกแล้วลูกลงหลุมด้วย ทุบอ้าว โอ้แบบคิดว่าไม่ลงแล้วไงเหยียบไม้กอล์ฟตัวเองซะงอเลยสุดท้ายลูกกอล์ฟลงครับ very good อ่ะอีกสักคลิป
ใบนี้ใส่เหล้าใบนี้ใส่น้ำเปล่า
อันนี้ใส่แล้ว อ่ะฮะ
บังเอิญมีไส้เดือนมันตกลงไปในทั้งสองแก้วเลยตัวที่มันตกลงไปในแก้วเหล้ามันก็ชักดิ้นชักงอ
เออ เออ
แล้วมันก็ตุยไปเลยแต่ตัวที่มันตกลงไปในน้ำเปล่าเนี่ย
เออ เออ อ่ะฮะ
มันก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสมันไม่ตาย นักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากเหตุการณ์นี้คะ
เออ อ่ะฮะ
ถ้าเราดื่มเหล้าพยาธิที่อยู่ในท้องเรา
อ่ะ
มันก็จะตายครับ
very good เจอกัน อะไรวะเนี่ย
ถ้าเขาไม่เย็ดเธอผมก็พร้อมจะเย็ดเธอ
โอ้ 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 โอเคครับก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและฟังขอบคุณมากขอบคุณทุกไลค์ทุก support ทุก subscribe และทุกการสมัครสมาชิกช่องกันเข้ามาด้วยนะจ๊ะเอาไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย